และตอนนี้ครับเราอยู่ในช่วงครับทดสอบครับที่เปิดให้เรา content creator เนี่ยได้มาสร้างเนื้อหากับเกมนี้แล้วครับ The Forge นั่นเองครับเพื่อนๆสารภาพตามตรงนะครับว่าที่จริงเนี่ยผมอัดนะครับตอนที่แบบเริ่มเล่นนะครับแต่ศูนย์เลยนะครับผมแต่เนื่องจากไฟล์วิดีโอมันเสียนะครับ <laughs> เพราะงั้นนะครับอันนี้อัดใหม่แล้วกันโอ้โหเล่นไปเป็นชั่วโมงนะครับไฟล์เสียต้องอัดใหม่นะครับผมเกมนี้นะครับผมอาจจะดูเผินๆนะครับเป็นเกม craft ของทั่วไปนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับพูดไปอาจจะไม่เชื่อสมมติเราใส่วัตถุดิบนะครับอย่างนั้นอย่างนี้นะผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันต้องมีสูตร craft นะครับผมอาจจะใส่มั่วๆไปเลยเน้น iron ไว้ก่อนนะผมโอกาสที่เราจะได้นะผมสนับมือนะครับอยู่ที่ 65% นะผมดาบนะครับแบบนี้ 25% หรือคาตานะ 10% นะผมถ้าเราใส่สูตรอะไรดีสูตรแบบ มั่วๆอ่ะปุ๊บเน้นอย่างนี้ไปหนูคาตานะอาจจะเป็น 35 แต่ถ้าลดหินลดสักหน่อยนะครับคาตานะอาจจะเป็น 46 นะครับหรือเพิ่มอ่ะไม่ใช่ว่าผมเนี่ยอัดอันเดิมนะ iron คาตานะจะเพิ่มนะครับดูนะผมใส่ iron เพิ่มนะครับคาตานะน้อยลงแบบนี้ก็มีนะครับวิธีการ craft นะครับผมเราสามารถเลือกวัตถุดิบได้ 4 อย่างนะครับกด craft ไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ3 2 1 ว่ามันเป็นจริงได้นะครับอันนี้เราต้องปุ๊บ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 ทำอุณหภูมินะครับ ไล่ลมไล่ลมไล่ลมนี่ผมจะทำให้ดูเลยวิธีการ craft นะและดาบทุกเล่มหรืออาวุธทุกประเภทนะครับที่เราเนี่ย craft นะครับเราสามารถนำไปใช้ต่อสู้ได้ไม่ได้แบบว่า craft เฉยๆนะเกมนี้มีระบบต่อสู้ด้วยนะครับผมมีตั้งแต่ระบบ enchant นะผมระบบใส่ rune นะครับให้กับอาวุธของเราอันนี้ไม่แน่ใจว่าตัวเองได้อะไรเดี๋ยวก็ท้อออกดูก่อนนะครับคาตานะไหมไม่ใช่คาตานะนะครับ เป็นดาบนะครับดาบฝรั่งนะครับและต้องกดนะครับอย่างนี้ปุ๊บนี่ โอเค perfect ไป perfect ไป perfect ไม่ใช่ grace โอ้เริ่มรวนเริ่มรวน perfect perfect ก็จะมาเป็นดาบแบบนี้นะครับจุ่มน้ำและมันก็จะบอกคุณสมบัติครับหรือรายละเอียดตัวดาบนะครับว่าเป็นจึงได้นะครับนะดูนะครับ ดาบนี้นะครับคุณภาพเนี่ยอยู่ที่อยู่ 92 นะครับผมและเป็น iron นะครับ 100% แน่นอนครับว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมนะครับ Great Sword นะครับระดับ class เนาะ ระดับ common ครับ damage และ speed ในการตีหนม craft โดยซิเซีย TH ตามนี้นะครับรับมาหรือลบทิ้งก็ได้หนมแต่แนะนำว่ารับดีกว่านะครับและค่อยเอาไปขายวิธีการ craft นะครับก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆน่าสนใจแล้วนะใช่ไหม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 น่าสนใจแล้วเนาะซึ่งเกมนี้เนี่ยผมพูดตามตรงแล้วผมเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบมันคล้ายกับเกมที่ผมเคยเล่นนะครับเมื่อสมัยตอนแบบเด็กน้อยนะครับเล่นในวิชาคอมนะครับมันจะเป็นคล้ายๆแบบตัวเราเนี่ยเป็นลา หรือเป็นม้าวะน่าจะเป็นลานะครับมันจะมีหมูเนี่ยมาคอยสั่งดาบจากเราเนาะแล้วเราก็ต้อง craft นะครับ หรือตีดาบให้กับหมูนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอประกอบไว้ให้นะครับเกมนี้ก็จะเป็น concept ประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับผมก็จะอธิบายเป็น step step ไปนะครับจริงๆเกมเนี่ยช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันแทบจะมี tutorial นะครับสอนเราอยู่แล้วว่าเราต้องลงถ้ำนะครับไปหาหินอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนาะเพราะงั้นผมจะอธิบายเป็นโซนเป็นโซนหน้าล็อบบี้ตรงนี้แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างผมอาจจะไม่ได้สอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะว่าเราต้องเดินไปตรงไหนนะผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันสอนได้หมดแล้วเอาง่ายๆครับเริ่มต้นเนี่ยให้เราคุยกับพ่อใหญ่นะครับคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะบอกอยู่ว่าเราต้องเดินไปตรงไหนอะไรยังไงบ้างอ่ะถัดจากโซนนี้ครับที่เราต้องทำ quest เริ่มต้นนะตรงนี้ครับขยับมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนิดนึงนะครับตรงนี้เราจะสามารถซื้อยาหรือหลอด potion ต่างๆได้ ซึ่งประกอบไปด้วยตามนี้นะครับผมมีตั้งแต่นะครับ potion เพิ่มเลือดนะครับ potion เพิ่ม damage speed potion อันนี้น่าจะเป็น เกี่ยวกับการขุดนะผมเข้าใจเนาะแล้วก็โชคนะครับตามนั้น goodbye อย่างนี้ก็ได้ ส่วนวิธีซื้อนะครับไม่ใช่คุยกับนางโดยตรงนะครับดูเหมือนว่าเราต้องกดซื้อตรงนี้นะครับเห็นไหมหลอด potion damage นะครับเลือด speed นะครับ อะไรแบบนี้ขยับตรงนี้มานะครับ อันนี้ถามว่าจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นมากนะโคมไฟนะครับจะซื้อมาก็ได้ติดเอวเราแบบนี้นะครับลงถ้ำไปมันก็จะสว่างนะครับผมและ NPC ตัวไหนก็ตามที่เป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับผมหรือเครื่องหมายแบบไหนดีวะ แบบ question mark อะแบบ question mark อะ จะพูดว่าไงวะแบบ question mark ของเครื่องหมายไหนก็ตามนะครับที่ไม่ใช่ติ๊กถูกแบบนี้เนี่ยติ๊กถูกแบบนี้เนี่ยคือเราเนี่ยทำ quest ของเขาจนหมดแล้วนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะมันก็เลยเป็นติ๊กถูกนะแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับแบบนี้แปลว่าเรานั้นติด quest เขาอยู่นี่เขาให้ไปหานักกีตาร์ซึ่งผมยังไม่ได้ไปหานะครับผมอ่ะถัดจากโซนนี้หนูขยับมาหน่อยนะครับเราสามารถซื้อ pickaxe นะครับได้ซึ่ง pickaxe ของเกมนี้นะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นอ่ะผมยกตัวอย่างเกมอื่นเกมอื่นเนี่ย pickaxe ระดับกระจอกนะครับอาจจะขุดแร่ที่หายากได้แต่ต้องใช้เวลานานมากๆมากๆเพื่อที่จะขุดแร่หายากถูกไหมแต่ pickaxe นี้นะครับเขาตัดปัญหานั้นออกไปเลยก็คือ pickaxe ที่กระจอกนะครับจะขุดแร่ที่หายากนะไม่เข้าอารมณ์แบบขุดปิ้งกระเด็นขุดปิ้งกระเด็นนะครับขุดไม่ได้นะครับผมเกมนี้ออกแบบมาแบบนี้นะครับผมอ่ะถัดจากโซน pickaxe นะครับขยับมาตึ๊ดๆอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะครับน่าจะยังไม่เปิดให้บริการอ่ะเป็นถ้ำนะครับที่เราต้องลงไปฟาร์มนะครับงั้นผมก็จะลงไปเลยนะครับถ้ำตรงนี้ฟาร์มยังไงนะครับ อ่ะเห็นไหมเนี่ยอันไหนที่เรา ยังไม่เคยรับ quest เขานะครับหรือรับแล้วยังสามารถรับได้อีกก็จะเป็น question mark อย่างที่ผมบอกไปเนาะ นี่เราสามารถขุดนะครับปุ๊บ อย่างนี้นะครับนี่ขุดไปทีเดียวนะครับนี่คือแร่นะครับที่ drop ให้กับเรามีตั้งแต่ iron นะครับ copper อะไรแบบนี้เนาะซึ่งต้นเกมเนี่ยก็น่าจะสอนไปหมดแล้วนะครับต่อมาครับเราจะมาดูการต่อสู้กันบ้างนะครับการต่อสู้ อันนี้ซอมบี้ที่เก่งขึ้นมานิดนึงนะ ถ้าเป็นซอมบี้กระจอกคือมันจะไม่ถืออาวุธนะครับเพื่อนๆ โอเคโอเคลองสู้ดูอ่ะสู้ได้นะครับนี่ก็จะบอกของ drop นะครับตามนี้นะครับซึ่งของเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอาไปทำ enchant ได้นะครับ ปึ๊บปึ๊บต่อยนะครับเกมนี้เล่นไม่ยากนะครับถ้ามีอาวุธดีเล่นไม่ยากครับพยายามขุดหินที่มีแสงแบบนี้นะครับมันจะมีโอกาสที่ได้ของดีกว่าเพื่อนๆตามนี้นะครับปั๊บปั๊บต่อยต่อยต่อย ต่อยเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะเริ่มแล้ว สำหรับใครนะครับที่เผื่ออยากได้นะครับ pickaxe แบบที่ผมถืออยู่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสอนไปก็ได้นะครับตรงไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆ ไม่ต้องซับซ้อนนะครับ ตรงตามทางครับผ่าหมากระหว่าง2คนนี้เลยนะครับ ปึ๊บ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 เพื่อนๆจะเจอจุดนะครับ สำหรับ pickaxe นี่ตรงนี้นะครับ 3,300 จามๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าณเวลานี้มีดีกว่านี้หรือเปล่าอาจจะมีนะครับแต่ผมไม่รู้นะครับก็เลยหาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมถัดจากโซนถ้ำนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะ เราจะมาตรงนี้นะครับจุดนี้ก็เป็นพ่อค้ารับซื้อนะครับพวกหินถ้าเกิดใคร จริงๆเราสามารถเอาดาบเนี่ยไปตีหลอมนะครับแล้วก็เอาดาบไปขายได้นะแต่ถ้าใครที่ไม่อยาก เสียเวลาทำดาบนะครับก็สามารถนำแร่ที่ขุดได้เนี่ยมาขายโดยตรงได้เลยนะครับอันนี้คือจะเป็นการขายโดยตรงนะครับหรือจากโซนนี้นะครับ โอเคนะพอเราพูดเกี่ยวกับดาบแล้วนะครับดาบก็มาขายตรงนี้นะย้ำว่าดาบที่แบบทำออกมาแล้วนะครับคือแบบตีแล้วนั่นแหละไม่ได้ใช้ก็เอามาขายได้นะครับราคาค่อนข้างถูกพอสมควรนะครับแบบนี้นะครับ100 กว่าเหรียญนะครับแต่ถ้าใครอยากขายเป็นแร่เลยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าขายตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราไปไหนต่อดีวะขายดาบขายอันนี้แล้วนะครับอ๋อ enchant นะครับผมเราสามารถ enchant ได้นะครับผมโดยที่ใช้ พวกคริสตัลนะใช่ไหมผมเรียกว่าคริสตัลไหมนะครับ นี่ที่เราเนี่ยเศษพวกนี้นะครับที่เราได้จากการตีซอมบี้นะครับผมดูเหมือนว่าต้อง enchant ระดับ 2-3 ขึ้นไปนะครับถึงสามารถใส่ rune ได้นะผมลอง enchant ให้ดูนะอันนี้เหมือนจะเป็นโอกาสนะครับในการล้มเหลวหวังว่าคงไม่ล้มเหลว ใช่ไหม ไม่น่าใช่ อ๋อผมไม่มีอันนี้ผมไม่น่าจะมีอันนี้แน่เลยยากเกินไปโอเคช่างมันครับสมมุติว่าผม enchant มาแล้วขั้น3นะครับผมสามารถใส่ rune นะครับให้กับอาวุธของผมได้นะครับ นี่หมัดตรงนี้นะครับ กูมีไฟไหมอยากใส่เหลือเกินอยากเป็นสวัสดซึนาโยชิฮะอันนี้ใส่ได้ด้วยเหรอ พี่อันนี้ใส่ได้เพิ่งรู้ อันนี้เหมือนจะเป็น explosion ใส่ rune ได้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวจะว่าหาไม่ใส่ให้ดูอีก นี่อย่างนี้ครับ ซึ่งคุณสมบัติอะไรนะ <laughs> น่าจะเป็นการต่อยระเบิดนะครับกูจะเป็นบาคุโกแล้วเนี่ยนี่ครับ นี่คือ rune ที่เราใส่ไปนะครับคุณสมบัติจะอยู่ตรงนี้หรือนะครับของที่ผม craft มาอย่างเช่นหมัดตัวนี้เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติอันนี้ติดมาเลยนะอันนี้คือติดมาตอน craft นะครับต่อมานะครับ เผ่านะครับเกมนี้มีระบบเผ่าด้วยเพื่อนๆให้เพื่อนๆสามารถเดินนะครับมาตรงนี้เลยครับ เดินตรงนะครับไม่ต้องเลี้ยวนะครับเดินตรงเดินตรงเดินตรงเราจะผ่านพ่อหนุ่มนะครับนั่ง introvert อยู่ตรงนี้นะครับจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะเจอพ่อมดนะครับ ศาสตราจารย์ดับเบิลดรอนะครับ wizard ตรงนี้นะครับผมเราสามารถสุ่มเผ่าได้ แต่ละเผ่านะครับมี สิ่งที่โดดเด่นนะครับ แตกต่างกันออกไป บางเผ่าอาจจะเก่งเรื่องนะครับ การต่อสู้ระยะประชิด หรือต่อสู้อาวุธประเภทนั้นประเภทนี้นะหรือบางเผ่านะครับอาจจะเก่งเรื่องการ craft นะครับผมอย่างเช่นเผ่าของผมเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นความคล่องตัวนะครับ 15% นะครับการโจมตีที่เร็วขึ้น damage กายภาพ มันเขียนว่า damage กายภาพนะแสดงว่าอาจจะมี damage เวทมนต์นะครับเกมนี้ด้วยนะครับผม อ่ะน่าจะครบทุกส่วน แล้วไหมหรือตรงไหนอีกวะ อันนี้คืออะไรอ๋อ ตกปลาเหรอเอ้ยอันนี้โซนนี้ไม่เคยมา แต่ยังคุยไม่ได้นะครับ อาจจะยังไม่ปลดล็อกนะครับ ซึ่งเนื้อหาเกมตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่า ไม่ใช่เนื้อหาที่ผมอัดคลิปตอนนี้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับวันที่ปล่อยจริงเนี่ยอาจจะมีเนื้อหามากกว่านี้แน่นอนเพราะงั้นคลิปนี้อาจจะเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆนะครับเป็นมือใหม่ที่อยากลองเล่นดูอ๋อผมเพิ่งสังเกตว่าผมตาสีแดง